ถอดเครื่องออกมาทำความสะอาด ขอบตรงนี้ก่อนครับ ที่มันดำๆตรงนี้ครับ ถ้าไม่ถอดเครื่อง มาทำความสะอาดจะไม่ค่อยสะดวกครับ ออกครับ เพื่อจะถอดเครื่องออกมาต้องดึงลูกยมออกมาก่อนนะครับ กดตรงนี้ครับ ตรงคอไก่ปลายคอไก่ตรงนี้ครับจะเป็นลิ้นให้เรากดให้มันกระดกขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ค่อยๆดึง ลูกยมออกมาครับ แล้วก็ปลดเครื่องออกมาได้เลย แล้วเก็บเครื่องไว้ก่อนครับ แล้วใช้แปรงลวดก็ได้ทำความสะอาด ขัดให้ ทำให้สนิม ที่ดำๆนั้นออกครับ เมื่อขัดสนิมดำๆออกหมดแล้ว ตรงนี้มันจะมียาของเขานะครับ มายาออกมาจากศูนย์นะครับ จะเป็นยาขาวๆ อยู่ด้านขอบกระจกนี้นะครับ เราก็ใช้เครื่องมือบ้านๆของเรานะครับ วัด ว่ากระจกใช้เบอร์กี่มิลครับ อันนี้ก็วัดได้แค่290ตามขอบกระจกนะครับ290ครับ และความหนา รุ่นนี้ กระจกเบอร์290ความหนา 1.3 ครับ ความหนา 1.3 มิลครับ เราจะสังเกตขอบกระจกด้านบนนี้นะครับ จะเป็นเจียและใสครับ ตรงด้านนี้ด้านล่างนี้จะด้านนะครับ เอาด้านล่างนะครับ เอาด้านล่าง วางลงไปก่อนครับ เราวัดดูว่า ขอบกระจกจะลงได้พอดีไหม เราใช้มือ ใช้สัมผัสของเราเนี่ยครับวางลงไปแบบนี้ มันจะเข้าไปแล้วจะวางลงเข้าไปได้นิดนึงแล้วครับ แต่ว่ายังลงไม่สนิท เราใช้มือกดก็ยังไม่ลงครับ เราต้องใช้ เครื่องอัดครับ เครื่องอัดกระจก นี่อัดลงไปครับ อัดกระจกให้ลงครับ โดยการ คว่ำทางด้านกระจกลงนะครับ เอาลูกอัดตัวนี้นะครับมันจะเป็นไม้นะครับ ลูกอัดไม้ วางลงไปครับ แล้วจัดกระจกให้เรียบร้อย การดูกระจกว่า ขนาดเท่ากันไหมครับก็ค่อยๆ สังเกตดูว่า เมื่อด้านล่าง ลงไป ได้นิดหน่อยแล้วครับ แต่ว่าเรากดยังไม่ลงนะครับ เราต้องใช้เครื่องมือ กดบีบเข้าไปครับ บีบให้กระจกลงไปให้สนิทครับ เมื่อใช้เครื่องมือกดลงไปแล้ว เราก็มาดูกระจกอีกทีครับ กระจกยังลงไม่สนิทครับ ยังลงไม่ค่อยได้แค่ครึ่งเดียว ซีกนี้ยังเผยออยู่ซีกนี้ ลงไปแล้วครับ ครับแบบนี้เลยครับต้องให้สนิทแบบนี้นะครับ ถ้าคิดว่ายังไม่สนิทดีนะครับด้านนี้อาจจะสูงกว่ากัน ต้องพยายามอัดให้ลงครับ และกระจก ที่อัดลงไปเนี่ยก็จะกันน้ำได้นะครับเพราะว่ามันความแน่น หนาของเขาได้ครับ เสร็จแล้วเราก็ประกอบเข้าไปครับ คลิปนี้เรามาสาธิตให้การใส่กระจกให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ เราจะมาสาธิตให้ดูอีกแบบนึงนะครับ คือแบบนี้มันจะไม่มีขอบยางมานะครับ ขอบยางตรงนี้ไม่มี เมื่อไม่มีขอบยาง เราต้องหากระจกออกมาให้พอดีครับวัด ด้วยไม้บรรทัดแล้วนี่นะครับ วัดดูว่าทั้งหมดกี่มิลครับ 270 มิลนะครับ แล้วหากระจกเบอร์270มาครับ วางให้พอดี เมื่อวางลงไปแล้วมันยังไม่แน่นอยู่นะครับ รุ่นนี้ต้องติดกาวนะครับ เราจะมาใช้กาว อีพ็อกซี่นะครับ กาว อีพ็อกซี่ ผสมกันสองอย่างครับเท่าๆกัน แตะออกมาพอประมาณนะครับ กะว่าให้เท่าๆกันแล้วให้ใส่ เกลี่ยที่ขอบ ให้เต็มพอดีครับอย่าให้เหลือเยอะเกินไป ใช้สีเขียวแล้วใช้สีดำครับ อย่างละเท่าๆกันครับ กะเอานะครับกะเอาให้เท่ากัน นี่เลยครับ แล้วผสมกาว สองอย่างให้เท่ากันให้ทั่วกันครับ เมื่อผสมกาวให้ทั่วกันหมดแล้ว เราก็แตะขึ้นมานะครับ ตัดกาวขึ้นมา แล้วแตะลงไปที่มุมนี้ครับ แตะไปรอบๆครับ ติดไปรอบๆให้ทั่ว ก็จะชนกันครับ ผสมกาวให้พอดีครับ เมื่อชนกันดีแล้ว เราก็ใช้ ไขควงนี่นะครับ ลูด ให้กาว เสมอกันครับ เมื่อรูดกาวเสมอกันดีแล้ว เราก็วางกระจกลงไปครับ วางกระจกลงไป วางกระจกลงไปแล้วหมุนให้กาวเนี่ย หมุนกาวให้หมุนกระจกให้กาวเนี่ยเข้า ทุกรอบ ทุกมุมครับ แล้วปล่อยให้แห้งไว้ ประมาณ 10 นาทีครับ หรือ 20 นาทีก็ได้หรือเกินกว่านั้นก็ได้ครับ เรานำ2แบบมาสาธิตให้ทุกท่านดูนะครับทุกท่านได้เปลี่ยนเองได้ครับ ครับแล้วพบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ จะมีการนำเสนออะไร กดติดตามไว้ครับ เดี๋ยวมี มาสอนในคลิปหน้าต่อไปครับสวัสดีครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นนาฬิกาไซโก้ รุ่น 5 automatic เหมือนกันนะครับ แต่ขอบก็จะมี2ชั้นแบบนี้ครับ จะเป็นขอบแหวนอยู่ด้านบนนี้ กระจกนี่จะต้องอัดด้วยขอบแหวนตัวนี้นะครับ เอางัดขอบแหวนตัวนี้ขึ้นมานะครับ วิธีถอดกระจก แล้วก็งัดนำกระจกออกมา ที่จะบอกกันว่า กระจกจะมีขอบยางอยู่นะครับ ขอบยางตัวนี้ ใส่ให้ลงร่องตรงนี้ไปครับ กดให้ลงร่อง ใส่วงให้ลงร่องนะครับ แล้วนำกระจกครับ วางทับให้ ตรงกลางที่สุดนะครับ วางทับไปอยู่ตรงกลางเลย แล้วประกบด้วยแหวนครับ ประกบด้วยแหวน ต้องใช้เครื่องตัวนี้นะครับ อัดแหวนลงไปครับ ต้องใช้เครื่อง อัดแหวนลงไปครับ อย่างรุ่นก่อนที่แนะนำนะอัดกระจกลงไป แต่รุ่นนี้จะเป็นการ อัดด้วยแหวนครับแหวนจะต้องเข้าไปล็อกกระจกอยู่ครับ แบบนี้เลยครับ แหวนจะต้องเข้าไปล็อกกระจกอยู่ครับ ที่แนะนำนะครับใช้กระจกอัดลงไปในตัวเรือนนะครับ เพราะจะมีขอบยางอยู่ด้านนอกนะครับ ขอบยางที่จะรองรับกระจก แต่รุ่นนี้จะเป็นขอบยาง วางอยู่ด้านในกระจกแล้ววางกระจกลงทับลงไป แล้วทับด้วยแหวนตัวนี้ครับแล้วอัดแหวนตัวนี้ลงไป เพื่อให้แหวนตัวนี้เข้าไปล็อกกระจกอีกทีครับ มันจะเป็นคนละแบบกันครับ อย่าสับสนนะครับ คอยสังเกตดูว่าถ้าเกิดว่ามีไซโก้รุ่นนี้จะมีขอบนี้ จะต้องงัดขอบรุ่นนี้ออกก่อนครับถ้าจะเปลี่ยนกระจก เราจะนำกระจกออกทางนี้ไม่ได้ครับต้องถอดแหวนออกซะก่อนนะครับ